ตัวอย่างหนัง Naked Gun
มือปราบปืนเปลือยประชนครับ
ใครแสดงเนี่ย
ลุงเลียมนีสัน
แฟนคลับคุณไหม
ใช่โคตรชอบชอบลุงเลียม เท่ดีแก่แล้วก็ยังเท่
แต่ภาพหน้าปกแปลกๆนะ
เออ มาแนวฮาชัวร์ภาคเนี้ย
แอคชั่นแอคชั่นเว้ยภาคนี้
เออ อะไรวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไอ้หนู
มันเดินเข้าไปเฉย
เลียไอติมเลยนะ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยลุงเลียม
เฮ้ยตลกว่ะ
<laughs> เหี้ยโคตรเท่
ไอ้ที่มันเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ
เออ โคตรเกลียดอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเด็กนะ
เออเออเกงในสีชมพูนะเมื่อกี้
มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ขายขำชัวร์ เรื่องเนี้ย
เพราะว่าตอนเดินเข้าไปมันเป็นเด็กแล้วถอดหน้ากากมามันเป็นผู้ใหญ่เฉย
เออ
คือไม่เอาอะไรแล้วอะคือเอาฮาอย่างเดียว31ได้อยู่ เดือนนี้ฮะ
เออ สั้นๆไง teaser สั้นๆ
เฮ้ยยังไม่จบเนาะ
teaser สั้น
ไปไงฮะ
ๆหนังโรงเรียนอีกเรื่องนึง แกนี่ก็ทำหนังมาหลายเรื่องเหมือนกันนะ
แกทำมาหลายเรื่องแต่เรื่องเนี้ย
เออแต่เรื่องนี้คือแกไม่ได้ทำแบบแนวซีเรียสหรืออะไรนะ ดูเหมือนว่าแกแนวตลกนะครั้งเนี้ย
มันฉีกไปหมดเลยแล้วแบบเป็นเด็กเลียลูกอมมาแล้วถอดหน้ากากอย่างเงี้ยแบบกูนึกถึงแบบ
เออแนวตลกเฮฮา เออ
Mission Impossible วะเนี่ย
นั่นแหละที่ถอนกัน
แต่มันเดินเข้าไปมันเป็นเด็กก็ใช่ไหม
เออ
แล้วถอดออกมาเป็นผู้ใหญ่
ตัวเล็กอะ
โอเคมันเป็น teaser สั้นๆเนาะยังไม่ใช่แบบถึง trailer เนาะแต่แบบเอ้ยมันออกมาแบบ
เรื่องสั้นของโรงเรียน
น่าสนใจเหมือนกันไม่คิดว่าแกจะมาลักษณะนี้อะ
เออ หนังดังดูแล้วน่าจะสนุกเฮฮานะ
ตามมาตั้งแต่อะไรลุงเนียมเนี่ย
ก็ Taken อ่ะตั้งแต่แค่หนึ่งนี่แค่สองแล้ว
อ๋อ
เออหลายเรื่องอยู่นะ แกเล่นอ่ะแกเล่นแบบหนังทรชนอย่างเงี้ยไล่ล่าแบบ
ตามหาสิ่งของตามหาลูกสาวตามหานู่นนี่นั่น
ล่าเออเงี้ย อืม ไล่ฆ่านู่นนี่นั่นเป็นนักสืบอีกเป็นนู่นนี่นั่นอีก
เออ แล้วไปคนเดียวด้วยนะ
เออ ครั้งนี้ก็คนเดียวเนี่ยเห็นไหมเล่นเล่นคนเดียวแหละเล่นหมดเลยแต่ครั้งนี้มาแบบเขา
เอ อ
comedy เฮฮาหน่อย
ตอนแรกก็ดูเปิดเหมือนแอคชั่นเลยอ่ะแล้วพอถอดหน้ากากมานี่กูกากเลยแบบเฮ้ยอะไรวะ
action comedy เออ แล้วแบบกางเกงในสีชมพูนะเมื่อกี้
เออ
<laughs> เขียนลายรูปใจนะ
เออแบบเฮ้ยมึงกล้าสร้างอย่างนี้เลยเหรอวะถอดหน้ากากออกมาเป็นแบบพระเอกเฉย
เออ อืม
เนาะก็
ใช่
เดี๋ยวต้องรอชม trailer ตัวเต็มๆ
ต้องรอตัวเต็มนี่อันนี้
อีกทีนึงเนาะโหเพราะว่ากว่าหนังจะเข้านี่ก็กรกฎาอีกแล้ว
หลายเรื่องนะเดือนกรกฎา
มันเยอะเยอะมากอ่ะ
เออไปออกันนู่นน่ะ
คือจะมีเวลาดูไหมเนี่ย
ไปออแล้วไปอัดกันอยู่นู่นน่ะแล้วก็ไปแข่งกันสร้างรายได้กัน
เออแต่มันแน่นมาตั้งแต่มิถุนานะมิถุนาน่าจะแน่นแล้วอะมิถุนาก็แบบว่าโอ้ยไอ้นี่ปะวะ
เออ เออ
จูราสสิก
อืมอันนั้นเยอะจริง
จูราสสิกแล้วก็ไอหนังจากที่เป็น
ก็มีไอ้ ของไอ้
จักรวาลจอห์นวิกอ่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะที่เป็นน้องน่ะ
เออเป็นน้องผู้หญิงอ่ะ
จำชื่อไม่ได้อีกแล้วลืม
คุณต้องไปจำบ้างนะ
มันยังไม่ติดปากไงยังมันเพิ่งมายังไม่ติดปากไงเออ
เออใช่ใช่ใช่จำได้แต่จอห์นวิกอย่างเดียวอ่ะ
เออน่ะจักรวาลอ่ะ
เออนั่นแหละมิถุนากับกรกฎาเนี่ยผมว่าเป็นหนังที่แบบ
อ่า
อัดแน่นอ่ะ
อืมใช่
น่าชมทั้งนั้นเลย
ใช่
มี Thunderbolt อะไรอย่างเงี้ย
เออ นะ
โอ้โห
เยอะเยอะบอกเลยว่าเยอะ
เยอะว่ะ อ่ะลองดูนะฮะ
ครับผม
ก็